พามาเดินตลาดตอนกลางคืน มาดูเขาขายของ ย่านไชน่าทาวน์ ของขายเยอะแยะดี บังเอิญว่าที่พักอะอยู่ใกล้ตรงย่านที่เขาขายของพอดีก็เลย หาซื้อของฝากไม่ยาก ก็ของที่ระลึกเต็มเลยอะ แต่ตัวเองเป็นคนชอบ magnet ก็สะสม magnet นี่ร้านอาหารก็มี ก็โอเคนะ ของกินให้เลือกเยอะแยะมากมายดี แล้วดูเหมือนวันนี้เขามีงานอะไรไม่รู้เขาจุดพลุกันไปแล้วพอดีไม่ได้ถ่ายไว้ ก็เลย ไม่ได้เห็นภาพบรรยากาศนี่เห็นไหมยาว ใครที่มาสิงคโปร์นะไม่ควรพลาดนะ ย่านไชน่าทาวน์ไม่ว่าจะเป็นย่านตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนคึกคักตลอด บังเอิญว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลากินข้าวร้านนี้นี่อาหารซีฟู้ดเลิศมาก ต้องกิน แล้วก็ดื่ม แต่ก็ราคาก็ต้องสู้นะ อ่า เอาล่ะ ล่ำลาไปกันด้วยบรรยากาศ แถวย่านไชน่าทาวน์แล้วกันนะครับ โอเค บ๊ายบาย พรุ่งนี้กลับบ้านแล้ว